สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากประเทศอินโดนีเซียนะครับเมื่อทางด้านผู้นำนั้นได้มีการปรับโครงสร้างของกองทัพ ครั้งใหญ่นะครับ นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่น่าสนใจ พวกเขายังได้มีการติดตั้งขีปนาวุธครั้งแรก ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เพื่อเสริมอำนาจต่อรองกับจีน แล้วก็สหรัฐอเมริกา ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อนครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้น เดอะจาการ์ตาโพสต์ซึ่งเป็นสื่อของอินโดนีเซียรายงานนะครับว่าประธานาธิบดีบราโบโว สเบียนโตได้กล่าวในพิธีหนึ่งของกองทัพอินโดนีเซียที่เมืองบาตูจา จาจานะครับจังหวัดชวาตะวันตกเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าการปรับโครงสร้างกองทัพมีความจำเป็นเนื่องจากว่าสงครามในยุโรปและตะวันออกกลางคุกคามเสถียรภาพของโลกประเทศใหญ่อย่างอินโดนีเซียจำเป็นต้องมีกองทัพที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องอธิปไตยและทรัพยากรของชาติไม่มีประเทศใดเป็นเอกราชได้โดยปราศจากการมีกองทัพที่เข้มแข็ง ในพิธีเดียวกันนี้มีการแต่งตั้งแม่ทัพภาคสำหรับกองทัพภาคที่ตั้งขึ้นมาใหม่ซึ่งจะทำให้เครือข่ายกองบัญชาการระดับภาคของกองทัพบกอินโดนีเซียขยายเป็น ยี่สิบเอ็ด แห่งโดยกองทัพภาคใหม่ครอบคลุมเกาะริอัวและหมู่เกาะริอัวสุมาตราตะวันตกและจัมบี กัมปุงและเบงลูลู กาลิมันตันกลางและใต้ รวมถึงสุลาเวสีกลางและตะวันตกและเมืองเมเราเกในจังหวัดปาปัวใต้ ทางด้านวายุยุทธดายานาโฆษกของกองทัพบกอินโดนีเซียให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับว่าการตั้งกองทัพภาคใหม่เป็นไปเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง และระบบความมั่นคงและป้องกันประชาชนทั้งมวลซึ่งเป็นระบบป้องกันประเทศของอินโดนีเซียและให้เอื้อต่อการพัฒนาชาติและความผาสุกของประชาชน ในพิธีนั้นยังมีการแต่งตั้งตันโยบูดีเรวิตาเป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดอินโดนีเซีย ซึ่งเคยเป็นตำแหน่งบทบาทที่ว่างเว้นมานานกว่า ยี่สิบ ปี รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีหน้าที่ช่วยประสานงานสามเหล่าทัพได้แก่กองทัพบกกองทัพเรือและก็กองทัพอากาศและรักษาการแทนผู้บัญชาการในกรณีที่จำเป็นหลังสุดที่อินโดนีเซียมีรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดคือช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พิธีที่เมืองบาตูจาจามีเจ้าหน้าที่ระดับสูงรัฐบาลอินโดนีเซียเข้าร่วมหลายคนรวมถึงรองประธานาธิบดี จีบรานการาบูมิงรากา บวนมหาวรานีและประธานสภาผู้แทนราษฎรทางด้านนายสยาฟรีสยาโซดินรัฐมนตรีกลาโหมและบรรดานายทหารระดับสูง การเพิ่มจำนวนกองทัพภาคมีท่ามกลางการผลักดันปฏิรูปความทันสมัยของกองทัพภายใต้ประธานาธิบดีบราโบโวผู้เคยนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมอินโดนีเซียช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงกลาโหมอินโดนีเซียแถลงเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมว่าอินโดนีเซียนั้นได้ลงนามสัญญาจัดซื้อเครื่องบินรบคานจากทูเคียจำนวน สี่สิบแปด ลำทั้งยังกำลังพิจารณาสั่งซื้อเครื่องบินรบ เจ เท็น ของจีนและเจรจาจัดซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ของสหรัฐ นอกจากนี้อินโดนีเซียยังติดตั้งและประจำการระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ผลิตโดยทูเคียอย่างเงียบๆที่จังหวัดกาลิมันตันตะวันออกถือเป็นการติดตั้งระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ลักษณะนี้ครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นักวิเคราะห์บางคนมองว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่จะเปลี่ยนดุลอำนาจในภูมิภาคครั้งสำคัญนะครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นทางด้านสำนักข่าว ซี เอ็น เอ ก็รายงานว่าอินโดนีเซียติดตั้งระบบขีปนาวุธคาน ครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การติดตั้งระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้คานที่ผลิตโดยทูเคียในจังหวัดกาลิมันตันตะวันออกของอินโดนีเซียถือเป็นก้าวย่างที่สำคัญมีนัยสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาคนักวิเคราะห์ชี้ว่านี่เป็นการส่งสัญญาณถึงการปรับเปลี่ยนท่าทีจากเดิมที่เน้นการป้องกันประเทศเป็นหลักสู่ยุทธศาสตร์ที่แข็งกร้าวและพร้อมรุกมากขึ้นการเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่ยังคงคุกรุ่นในทะเลจีนใต้และมีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการย้ายเมืองหลวงจากกรุงจาการ์ตาไปเมืองซูนันตารา อินโดนีเซียได้เริ่มประจำการขีปนาวุธ พิสัยใกล้รุ่นคานจากบริษัท โรเทสซานของทูเคียในจังหวัดอีสต์ กาลิมันตันหรือว่ากาลิมันตันตะวันออกถือเป็นครั้งแรกที่มีการประจำการขีปนาวุธสมัยใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่านี่เป็นการเปลี่ยนดุลอำนาจและจุดกระแสการประเมินขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของชาติสมาชิกอาเซียน จากการปรากฏตัวของระบบคานที่ฐานทัพ ในเมืองตงการงได้รับการเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมผ่าน Facebook นะครับและถูกนำไปเผยแพร่ต่อโดยสื่อด้านความมั่นคงเช่น Defense Security Asia และเว็บไซต์ Kompas ของอินโดนีเซียผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าพื้นที่กาลิมันตันตะวันออกนั้นมีความสำคัญทางด้านภูมิศาสตร์และสัญลักษณ์เนื่องจากจะเป็นที่ตั้งเมืองหลวงใหม่ของประเทศ การวางกำลังที่นี่จึงมีการรับประกันคุ้มครองศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองและการบริหารของชาติจากภัยคุกคามทุกระดับพื้นที่ดังกล่าวยังอยู่ใกล้กับเส้นทางเดินเรือยุทธศาสตร์ผ่านช่องแคบมากัสซาและทะเลฟลอเรสและช่องแคบลอมบอกซึ่งเป็นหนึ่งในสามเส้นทางการเดินเรือหมู่เกาะที่อนุญาตให้เรือรบและเครื่องบินทหารต่างชาติผ่านใต้ผ่านได้ภายใต้กติกาอันคลอสการมีขีปนาวุธประจำพื้นที่จึงช่วยควบคุมและสอดส่องเส้นทางการคมนาคมทางทะเลที่สำคัญระดับภูมิภาคสภาพพื้นที่ที่สูงพื้นดินแข็งและสภาพอากาศแห้งแล้งยังเอื้อต่อการปฏิบัติการของหน่วยยิงเคลื่อนที่ที่ต้องการความคล่องตัวสูงเพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีและตอบโต้ ขีปนาวุธคานเป็นระบบขีปนาวุธบอลลิสติกพิสัยใกล้ระยะยิงประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรและสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์หรือว่าหัวรบธรรมดาติดตั้งบนรถลำเลียงยิงเคลื่อนที่ ซึ่ง อินโดนีเซียถือเป็นประเทศแรกนอกทูเคียนะครับที่ได้รับมอบระบบนี้อย่างเป็นทางการหลังสั่งซื้อเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านโฆษกของกองทัพบกอินโดนีเซียก็ยืนยันนะครับว่ามีการส่งมอบล็อตแรกแล้วแต่ยังไม่โอนเข้าประจำการเต็มรูปแบบและยังไม่มีการเปิดจำนวนที่มีการจัดซื้อจัดหาเช่นเดียวกับโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับก็ยังระบุว่าไม่มีข้อมูลสาธารณะเกี่ยวกับรายละเอียดการฝึกและการประจำการขีปนาวุธรุ่นนี้ ในขณะที่ทางด้านริสวาน รามัดนักวิเคราะห์กระทรวงกลาโหม ประจำเจเน็ตเนี่ยนะครับระบุว่าการประจำคานขีปนาวุธคานถือเป็นการเปลี่ยนดุลยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะเป็นระบบยิงแม่นยำสูงที่ตอบสนองเร็วและยากต่อการต่อต้านสกัดเนื่องจากมีช่วงเวลาการตอบโต้จำกัด และจนถึงขณะนี้ประเทศอาเซียนส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงการจัดหาขีปนาวุธเชิงรุกประเภทนี้เขาเตือนว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจจะกระตุ้นให้ชาติสมาชิกอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าไทยเร่งทบทวนขีดความสามารถด้านขีปนาวุธและการป้องกันทางอากาศขณะที่ในภูมิภาคเวียดนามนั้นครอบครองขีปนาวุธสกัดและก็ ฮาวาซองเมียนมานั้นถูกเชื่อว่ามีฮาวาซองห้าและ บี พี สิบสอง เอ แต่ระบบเหล่านี้เป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่าไม่มีการจัดหาของใหม่ในช่วงหลัง ในขณะที่ทางด้านเบนนี่สุกาดิสจากสถาบันเลสเปอร์ซีสบอกว่าการเพิ่มกำลังครั้งนี้ช่วยยกระดับการป้องกันประเทศอินโดนีเซียแต่ขณะเดียวกันนั้นก็อาจสร้างความกังวลในหมู่เพื่อนบ้านและมหาอำนาจที่มีผลประโยชน์ในภูมิภาคการเน้นความโปร่งใสและการทูตความมั่นคงจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกมองว่าเป็นการยกระดับเชิงรุกนะครับในขณะที่ทางด้านเคอรูฟามี่จากสถาบัน ไอ เอส อี เอส เอส ก็เน้นว่าการจัดหาขีปนาวุธคานอยู่ในกรอบป้องกันเชิงรุกเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงด้านความมั่นคงระดับภูมิภาคและระดับโลกไม่ใช่การเพื่อการรุกรานแม้ยอมรับว่าการประจำการอาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้ประเทศเพื่อนบ้านนั้น พิจารณาพัฒนาโครงการคล้ายกันในอีก สามถึงเจ็ด ปีข้างหน้า การจัดหาขีปนาวุธคานเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงแนวทางยุทธศาสตร์การปกป้องประเทศในยุครัฐบาลของประธานาธิบดีบราโบโวซูเบียนโตจากการพึ่งพาตะวันตกเพียงฝ่ายเดียวไปสู่การหาพันธมิตรที่หลากหลายเช่นทูเคียอินเดียเกาหลีใต้จีนและก็ฝรั่งเศสในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นอินโดนีเซียได้ทำสัญญาซื้อเครื่องบินรบ สี่สิบสอง ลำจากราฟาลฝรั่งเศสและได้รับการอนุมัติ ในการจัดซื้อ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ สูงสุดอีก สามสิบหก ลำจากสหรัฐอเมริกาเซ็นสัญญาซื้อเครื่องบินล่องหนคาน สี่สิบแปด ลำจากทูเคียและร่วมพัฒนาโครงการเครื่องบินรบ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด กับเกาหลีใต้รวมทั้งพิจารณาซื้อ เจ เท็น จากจีนและขีปนาวุธบรามอสจากอินเดีย ความร่วมมือนั้นเนี่ยครับไม่เพียงครอบคลุมการจัดหาขีปนาวุธแต่ยังรวมถึงแผนการถ่ายโอนเทคโนโลยีและผลิตการผลิตในประเทศในงาน Indo Defense สองพันยี่สิบห้า ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามข้อตกลงร่วมกันพัฒนาศักยภาพประกอบปรับปรุงและผลิตเทคโนโลยีระบบขีปนาวุธภายในอินโดนีเซียนะครับกับทางด้าน Roketsan ทางด้านไครุนก็บอกว่านี่คือความ ได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์นะครับความสามารถด้านขีปนาวุธไม่ใช่เอกสิทธิ์ของมหาอำนาจอีกต่อไปแต่อินโดนีเซียต้องการยืนในฐานะผู้เล่นภูมิภาคที่มีศักยภาพแล้วก็มีความรับผิดชอบพร้อมกับรักษาสมดุลในภูมิภาค การประจำการขีปนาวุธคานของอินโดนีเซียเป็นสัญลักษณ์และเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่สะท้อนถึงการปรับยุทธวิธีป้องกันประเทศให้สอดคล้องกับภูมิทัศน์ความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงแม้ช่วยเสริมศักยภาพในการตอบสนองและคุ้มครองศูนย์กลางอำนาจใหม่แต่ก็เพิ่มความละเอียดอ่อนทางการทูตและอาจเป็นตัวเร่งให้ภูมิภาคเข้าสู่การแข่งขันด้านขีปนาวุธในอนาคต นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันเมื่ออินโดนีเซียนั้นขยับติดตั้งขีปนาวุธครั้งแรกในอาเซียนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันเข้ามาแล้วก็สมัครสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate เพื่อที่จะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารได้ในทุกๆวันขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกๆคนที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ครับ